พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรักศรีนวลครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับวันนี้นะครับผมนะครับก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ พินัยกรรมแบบธรรมดานะครับก็คือพิธีกรรมที่ทำกันขึ้นเองนะครับผม ไม่ใช่นะครับพินัยกรรมฝ่ายบ้านเมืองที่ทำกันที่อำเภอนะครับผม เราจะเห็นนะครับว่าการทำพินัยกรรมนะครับผมในปัจจุบันนะครับจะอาอาศัยความสะดวกรวดเร็วนะครับในการทำพินัยกรรมนะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ทำที่อำเภอนะครับผม การทำพินัยกรรมแบบธรรมดาหรือว่าทำด้วยกันเองนะครับผมก็สามารถทำได้มีผลตามกฎหมาย เช่นเดียวกับกันที่ทำที่อำเภอนะครับแต่การที่อำเภอหรือทำที่สำนักงานเขตของทางราชการนะครับอาจจะฟัง น่าเชื่อถือกว่าในการทำเองนะครับเพราะว่าการทำพินัยกรรมเองนะครับจะต้องมีการพิสูจน์ลายมือชื่อหากมีการขึ้นสู่ศาลแล้วก็จะต้องมีผู้คัดค้าน นะครับผมหากเราร้องไปแล้วผู้คัดค้านก็จะคัดค้านว่าลายมือชื่อนั้นไม่ใช่ลายมือชื่อของเจ้ามรดกหรือผู้ทำพินัยกรรมนะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับผมอันจึงเป็นปัญหานะครับใน การขึ้นสู่กระบวนการพิจารณาของศาลนะครับหากเกิดการโต้แย้งสิทธิหรือหน้าที่ตามกฎหมายแพ่งในเรื่องมรดกนะครับผม แล้วก็นะครับผมผมก็จะมาให้ความรู้ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก นะครับในการกำหนดของแบบพินัยกรรมแบบธรรมดานะครับผม แบบพินัยกรรมแบบธรรมดาจะทำ กฎหมายวางหลักว่านะครับจะทำตามแบบดังนี้ก็ได้นะครับกล่าวคือต้องเป็นทำเป็นหนังสือลงวันเดือนปีนะครับในขณะทำขึ้นนะครับ และผู้ทำพินัยกรรมนั้นต้องลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนพร้อมกันนะครับซึ่งพยานสองคนนั้นต้องลงลายมือชื่อรับรอง ลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมขนาดนั้นนะครับผม ตามวรรคสองนะครับผมวางหลักว่านะครับ การขูดลบตกเติมหรือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นซึ่งพินัยกรรมนั้นย่อมไม่สมบูรณ์นะครับเว้นแต่ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างเดียวกับการทำพินัยกรรมตามมาตรานี้นะครับผม เรามาดูมาตราที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับอ่า อ่ากำหนดไว้ดังนี้นะครับผม พินัยกรรมนั้นต้องทำเป็นเอกสารเขียนเองทั้งฉบับกล่าวคือผู้ทำพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อด้วยตนเองซึ่งเป็นข้อความทั้งหมดวันเดือนปีและลงลายมือชื่อของตนเองนะครับ การขูดลบตกเติมหรือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นซึ่งพินัยกรรมนั้นย่อมไม่สมบูรณ์เว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรมนั้นจะทำด้วยตนเองและลงลายมือชื่อกำกับไว้ บทบัญญัติตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายนี้มิให้ใช้บังคับแก่ทำพินัยกรรมขึ้นตามมาตรานี้นะครับผมเราจะเห็นว่านะครับผม ว่าการทำพินัยกรรมนั้นต้องอ่าต้องมีการลงลายมือชื่อนะครับของผู้ทำพินัยกรรมเป็นสาระสำคัญแห่งกฎหมายนะครับผมว่า ผู้ทำพินัยกรรมนั้นทำพินัยกรรมด้วยตนเองและทำด้วยความสมัครใจนะครับปราศจากการ บีบบังคับหรือข่มขู่นะครับผม หรือว่าสำคัญผิดแห่งพินัยกรรมนะครับผมเราจะเห็นว่านะครับพยานในพินัยกรรมนะครับผมต้องมีอย่างน้อยสองคนลงลายมือชื่อรับรองตามพินัยกรรมนะครับผม จากความรู้ที่ให้ไปนะครับท่านจะเห็นว่าพินัยกรรมนั้นนะครับผมว่าเป็นพินัยกรรมที่ทำขึ้นเองนะมีผลตามกฎหมายเมื่อมีพยานรับรองลายมือชื่อนะครับผมแล้วต้องเซ็นในขณะที่ผู้พินัยกรรมยังมีชีวิตอยู่นะครับผมและขณะทำพินัยกรรมนั้นนะครับผม และแบบพินัยกรรมครับอ่า ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้วครับผมว่าทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อวันเดือนปีเป็นสำคัญและสาระสำคัญแห่งพินัยกรรมนะครับผม ผมอาจะพามาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับเป็นคำพิพากษาที่สำคัญที่ผู้รับรองในพินัยกรรมเป็นพยานเนี่ยควรรู้ไว้ว่า เป็นสาระสำคัญมากนะครับ ฎีกาที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้าทับสองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยดังนี้นะครับผมว่าผู้ทำพินัยกรรม ลงชื่อต่อหน้าพยานคนเดียวนะครับส่วนพยานอีกคนหนึ่ง มาถึงนะครับผมและลงลายมือชื่อเป็นพยานใน ในพินัยกรรมภายหลังที่ผู้ทำพินัยกรรมลงลายมือชื่อแล้วประมาณห้านาทีนะครับผม แม้ว่าขณะนั้นผู้ทำพินัยกรรมและพยานจะอยู่ใน พร้อมกันถือว่าพินัยกรรมนั้นเป็นพินัยกรรมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบหก นะครับอันแสดงว่านะครับที่ผมเห็นตามฎีกานี้นะครับผม คำพิพากษาของศาลฎีกานี้นะครับว่าพินัยกรรมดังกล่าวนะครับผม เอ่อ มาไม่ได้ปฏิบัติตามมาตราที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ด้วยเหตุว่านะครับผมในขณะนั้นนะครับมีผู้ลงลายมือชื่อเป็นพยานแค่คนเดียวนะครับผม การลงลายมือชื่อแสดงว่าการทำพินัยกรรมนั้นได้เสร็จสิ้นอัน จึงไม่สามารถทำให้ ตามภาษากฎหมายเรียกว่าไม่ทำให้ ความสมบูรณ์นั้นกลับ ความความไม่บริบูรณ์ครับจะกลับขึ้นมาเป็นความบริบูรณ์ภายหลังหาได้ไหมนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับผม เขากล่าวท่านว่านะครับหากท่านนะครับไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนครับทางสภาทนายความนะครับมีทนายความจัดหาให้คำปรึกษาฟรีและจัดหาทนายว่าความให้ ในศาลฟรีหากท่านออยู่ภายใต้เงื่อนไขนะครับไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนจริงนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ